เผยภาพญาญ่าอุรัสยาในลุคนางสงกรานต์ปี หกหก นี้ค่ะ ต้องบอกว่าลูกครึ่งไทยนอร์เวย์คนนี้เกิดล่าสุดนี้นะคะ ต้องบอกแปลงโฉมเป็นนางกิมิทาเทวี ซึ่งต้องบอกเลยเลยค่ะว่านางสงกรานต์ปีนี้ทัดด้วยดอกจงกลณี ประดับไปด้วยบุษราคัมหรือว่าพลอยสีเหลืองค่ะ พระหัตถ์ขวาทรงพระครรภ์และพระหัตถ์ซ้ายทรงพิณ ประทับนั่งเหนือมหิงสาหรือว่าควายเป็นพาหนะ สวมใส่ในเครื่องประดับเพชรทองโบราณ สมบัติส่วนตัวของคุณโจ๊ก พุทธพงศ์สวมใส่เครื่องแต่งงาน โดยครูบิ๊กพีรมน ซึ่งลุคนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะ เมื่อเห็นครั้งแรกนั้น สวยงามสะกดใจจริงๆ เป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ